สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็อยู่ที่สวนของเฮียอุเทนนะครับพดุงการเอ่ออยู่ที่วังตักเนาะ
ชุด ชุดนี้ดอกบานดอกบานมันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบกว่าครับ
อืม
ธันวา
ครับ
ครับ ก็เป็นชุด
ดอก
ที่ติดติดผลง่ายกว่า
ติดผลง่ายเออ
กว่ากว่าทุกชุดเป็นชุดแรกครับ
ดูครับ ลูกใหญ่ละตอนนี้ลูกไซส์กิโลขึ้นได้หมดแล้วนี่ก็ไว้ดกมากนะฮะนี่
ปล่อย
ตอนนี้กี่ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่นะเนี่ย
น่าจะถึงหกสิบขึ้นครับ
หกสิบ
ครับ
อืมหกสิบลูกแล้วลูกก็เสมอดีนะอันนี้คือไม่ค่อยได้ปัดดอกด้วยนะ อ่าปัดไม่ทัน
ทำ ทำไม่ทัน
เพราะว่าบานพร้อมกันเลยเฮียบอกเออเด็กคนงานก็ไม่มีแล้วครับปีนี้มันเจอลมหนาวบ่อยแต่ก็ลูกก็ขึ้นเต็มที่นะลูกก็
ตรงนี้ก็
อ่า
สวยครับตรงนี้
สวยขึ้น
ดูได้
อ่า นี่ครับ
ผมใช้ฮอร์โมน ชุดเครียดครับ
อ่าจุดเครียดช่วงสะสมอาหารแล้วก็
ครับ
แต่ไม่เอ่อ
ตอน ติดผลอ่อนระยะเอ่อ หางแย้ไหมก็ใช้บินโฟน
อ่าใช้วินโฟใช้โมโนนิก
ใช้ โมโนนิก
อ่า
แล้วก็ใช้
คิวแคล
ครับ
พิเศษอะไรพวกนี้นะครับช่วยในการอ่าขึ้นลูกได้แล้วก็
ทุกทุกทุก เจ็ดถึงสิบวัน
อ่าเจ็ดถึงสิบวัน
ขยันหน่อยก็ฉีดครับ ใบอ่อนรัดก็ก็ไม่ร่วงนะ
<laughs> อ่าใบอ่อนรัดก็ไม่ร่วงเพราะว่า
เพราะเรา
พลังงานเราเต็มที่ใบในเราดี
ครับ
ใบในเราดีแต่ก็ปีนี้ก็โดนลมเยอะอ่าริมริมสวนก็โดนลมก็มีรัดใบอ่อนเต็มที่ก็มีอ่าแต่ลูกก็ยังอยู่ได้อยู่นะสภาพลูก เออ ยังดูไกลเนาะ
พอพอได้ครับ
อ่าพอได้พอได้ อันนี้คือรุ่นที่ไม่ได้ค่อยได้ปัดดอกเท่าไหร่ อ่า ใส่ปุ๋ยตามระยะอ่า
ส่วนอีกรุ่นนึงก็จะเป็นรุ่น รุ่นนี้ครับ
รุ่นเล็กเลยครับรุ่นเล็กเลยรุ่น
รุ่นนี้
กระป๋องนม
จะบานหลังปีใหม่
อ่า หลังปีใหม่สักสองอาทิตย์ได้ไหม
ครับ
ประมาณนั้นเนาะ
อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่า วันที่สิบกว่ามกรา
รุ่นแรกคน
รุ่นแรกก็จะเป็นไซส์ขนาด อ่า กิโลขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็เตรียมใส่ พวกแร่ด่าง เพิ่มพลังงานได้แล้วแต่ว่าดีหน่อยว่าใบอ่อนยังไม่ออกก็เริ่มแพมมา เนาะ
ครับ
ก็เริ่มมีมานิดหน่อยแต่ว่าริมริมแดนที่ว่าโดนลมเต็มที่ก็
ออก
มาทั้งต้นเหมือนกัน
ออกเยอะ
ก็ต้องดูว่ามันจะอยู่ได้ไหม เออลูกนี้ก็น่าจะได้อยู่เพราะใบในเราก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อยาก ครับ
อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
เห็นน้อยๆเวลาลูกโตนะ
อืม
สามโลขึ้นเนี่ยระดกนะแต่เดี๋ยวนี้
เออเออเห็นน้อยๆ
ไม่มีลูก
รอดูให้มันโตก่อนเออเพราะว่าอยู่ริมแดน ข้างไม่มีอะไรบังลมเลย
ไม่มีเลยครับ
ปีนี้เจอลมไปห้าก้อน
โอ้ลมปีนี้
อ่าทั้งหนาวทั้งลมทั้งหนาวทั้งลมอากาศโอ้โหปรับเปลี่ยนมาก
ในรอบสี่ปี
เออทำลูกอยู่ได้นี่ก็เก่งเลยครับนี่ก็มืออาชีพครับชาวสวนเขามืออาชีพด้วยอ่าแล้วก็มีแนวทาง ตามร้านทางเกษตรบางเขนดูครับโอ้โหลูกเป่งเป่งเข้ามาครั้งที่แล้วนี่ลูกยังเป็นมะเขือพวงอยู่เลย มะเขือพวงเล็กอ่าดอกยังไม่บานมาครั้งนี้ลูกหกสิบหกสิบกว่าวันละ
ครับใช่ครับ
หลังดอกบานนะฮะ
บางต้นก็มีสองรุ่นอยู่ด้วยกันครับ
เออ เออ สองรุ่นอยู่ด้วยกัน
รุ่นแรกรุ่นหลังออกสองรุ่นก็ยังได้ได้ได้ลูกนะ
ครับ หลังจากนี้ก็เตรียมใส่แร่ด่างเต็มที่ต้นละสองกิโลสองกิโลเพื่อที่จะให้ทรงมันสวย
ใช่ครับ
อันไหนที่งอไหนที่บิดเบี้ยวมันก็มีบ้างปีนี้นะ เพราะว่าหนึ่งรัดใบอ่อนเนี่ยต้นนี้ครับรัดใบอ่อน
นี่
ออกมาลูกก็มีงอมีบ้าง แต่ว่าส่วนน้อยส่วนใหญ่ก็อ้วนละ ก็จะมีใส่พวกปุ๋ยหกสามหกอะไรพวกนี้นำไปก่อน
ปีนี้จะเกาะกลุ่มกันดีครับกลุ่มหนึ่งสองลูกสามลูก
อ่าอ่าการแต่ง
ครับจะเกาะกลุ่ม
อ่าอันนี้แต่งเองไหมครับเฮีย
แต่งเองครับ
อ่าวิธีการแต่งคือเอาไว้เป็นกลุ่มเนาะของเฮีย
เน้นเป็นกลุ่มเป็นหลัก
เน้นเป็นกลุ่มเป็นหลักนี่ฮะนี่ฮะสามลูก สองลูกอ่าเน้นเป็นกลุ่มเพื่ออะไรครับเฮีย
การรวมกันดูดเหรอครับเหมือน
เออดูดดูดพลังงานได้ไวได้ดีดีกว่าเรียงหนึ่งสองสามเนาะ
ครับ ครับ เขาจะไม่ค่อยโต
เออเรียงหนึ่งสองสามนี่มันจะ
ถ้าถ้ากองไปก้อนๆอย่างเงี้ยจะโตดี
จะโตดีแต่ว่ามันก็ การดูแลรักษาก็จะลำบากนิดนึง ตรงที่หนามมันติดกันบางทีเจอหนอนเจออะไรเนาะก็ต้อง ฉีดจี้นิดนึง <laughs> ฉีดจี้นิด
ฉีดยาหนอนนะครับ เราได้มาถึงจุดนี้แล้วก็ดีใจแล้วแหละ
เออเออเออ
กว่าจะได้อย่างนี้ก็ได้ดอกได้ติดผลอ่อน
ครับ <laughs>
<laughs> รายได้
เออกว่าจะมาถึงตรงนี้เนาะ ปีนี้ก็โอ้
เคล็ดลับระยะดอกก็คือชุดเชียดอะผมว่าชุดเชียดช่วยเพราะสารเราใส่น้อย
อ่าชุดเครียดช่วยนะ ครับผมสารก็สิบเปอร์เซ็นต์
ใส่สิบเปอร์เซ็นต์กิโลเดียว
เออกิโลเดียวโฉบครั้งเดียว
ครับ
ชุดเครียดไปสี่รอบ
ครับ
อืมมันก็ออกมา
แล้วก็ เปิด
แล้วก็ใบมันก็ไม่โทรมนะครับใบไม่โทรมต้นก็สภาพดี
ต่อไปอ่อนชุดนี้แก่ก็สวยเลยครับ
เออ เออใช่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 
มีโรงครัวมาเพิ่มเยอะเลยเนี่ย
เออ เนี่ยใบอ่อนชุดนี้นะครับอืมอืม สวยมาก ก็ อันนี้เล็งราคาไว้ประมาณเท่าไหร่ครับรุ่นนี้ก็
น่าจะร้อยยี่ร้อยสาม
ร้อยร้อยยี่สิบขึ้นเนาะ
ร้อยสามสิบ
ประมาณรุ่นรุ่นแรกที่ว่ากำลังกำ
ครับ
ยังไม่เยอะมากแต่ก็พอมี เอ่อประมาณร้อยยี่สิบขึ้นครับรุ่นรุ่นรุ่นนี้นะ ออกมาก็ได้ตังค์ครับ <laughs> ขออย่าให้มีลมอย่างเดียว
ก็ดกดกหลายต้นอยู่ครับ
เออ ครับครับครับปีนี้ลง
ไม่ใช่ว่าเอาต้นไม่ดกมา ดกดกมาโชว์อย่างเดียว
เออมีตกทุกต้นครับเนี่ยตกทุกต้นอันนี้เออ มีทุกต้นครับต้นเล็กก็มี
ต้นใหญ่
เออ อันนี้เขาเรียกว่าทำสวนแบบมืออาชีพ
เป็นก้อนๆ
เราก็เป็นแนวทางได้
เป็นก้อนๆ
เออแต่งเป็นกลุ่มครับกลุ่มสามกลุ่มสามกลุ่มสาม นี่ครับแต่งเป็นกลุ่ม การแต่งเป็นกลุ่มคือการช่วยให้ พืชมันจะช่วย ดึงอ่าลูกมันจะช่วยดึงอาหารแล้วก็กินอาหารแบบเสมอ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่แย่งกัน ดึงจากปลายปลายยอดออกเข้ามานี้แล้วก็กินเสมอเสมอกัน
ใช่
อ่าแต่เราก็ต้องดูแลรักษาเกี่ยวกับพวกหนามที่ว่ามันบรรจบกันนี้อ่ามันจะมีพวกหนอนพวกอะไรซ่อนตัวอยู่ได้
เดี๋ยว ผมจะจีมแล้วเพราะไม่ร่วงแล้ว
เออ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 
ผมจะ การ ลาแป้งดูไปนี้
ครับใช่ใช่ใช่ลาแป้งดูเพียแป้ง
ลาแป้งดู เพียแป้งดูเพียแป้งดูมาก
เพียแป้งเพียหอย
ดูดูมากทีนี้ดูดูครับตัดชุดแรกไปเข้าเยอะ
ลา เออ
ชุด
ชุดแรกอ๋อชุดแรกได้ไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายรวมร้อยสามห้าครับ
ร้อยสามห้าใช่ไหมอ๋อแต่ก็เพียแป้งเยอะเหมือนกัน
ไม่มีตก
อืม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 
เท่าไหร่หรอก เพราะขายเบอร์ตลาด
นี่ครับทุกต้นนะดกทุกต้นครับดกทุกต้น
เบอร์สอง
เออ
นี่จะดก
นี่
อันนี้สองรุ่นคนกัน
อืม เมื่อกี้ก็ไปสวนแถวแตงเมซอยสองก็เป็นจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นเล็กรุ่นรองของเฮีย
เออ
เออแตงเมซอยสองเขาก็ดกเหมือนกันอันนั้นก็เป็นแนวทางร้านคลังเกษตรบางเขนเหมือนกันครับ
ตัวนี้ก็ดก
เออเออเออ เต็มที่เลยดกทุกต้นครับแล้วใบดีประเด็นคือเราสร้างโรงครัวไว้ดีดูครับใบคลึ้มเต็มที่แล้วก็มีใบอ่อนแทรกมานี่ก็เป็นโรงครัวชั้นดีนะฮะ ใบอ่อนชุดเนี้ยนะโหด้วย รัดทุกยอดเลยนะ <laughs> รัดทุกยอดแต่ลูกก็ยังอยู่ได้เพราะลูกมันใหญ่ไปละลูกมันเลยไปละเออ
ครับ ใบเดิมอยู่ไม่ถ่ายใบ
อ่ามันไม่ถ่ายใบนี่ก็
ครับถ้าถ่ายใบก็อาการหนัก
ใช่ใช่ใช่ถ้าถ่ายใบในขึ้นมานี่ใบอ่อนรัดแบบนี้ก็เรียบร้อย เนาะ <laughs> ก็นี่ครับเห็น เห็นเงินแล้วครับยินดีเลยครับชาวสวน เออ แต่เยอะทุกปีครับผมอันนี้ก็จะเป็นแปลงใหม่ฝั่งนี้จะเป็นแปลงใหม่ของเฮียเนาะเนี่ยก็รัดยอดยาวเต็มที่อันนี้ลงไปกี่ร้อยต้นนะเฮีย
ใช่ครับ อันนี้ อันนี้ร้อยสามสิบสองต้น
ร้อยสามสิบสองต้นเนาะปลูกคู่นะครับ
ปลูกต้นเดียว
ปลูกคู่แล้วทาบ ปลูกเดียวใช่ไหม
กำลังปลูกต้นต้นเม็ดเอามาทาบกิ่งครับให้เป็นต้นคู่
อ๋อ
เดี๋ยวโตเราก็จะทาบ
เดี๋ยวโตไปก็เอาไว้ทาบทาบทาบกลางกลางต้นนะเพื่อให้ได้เป็น
ทาบทาบกิ่งใดกิ่งหนึ่งของต้นแม่
เออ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 มันจะได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นฐาน
อีกต้นหนึ่ง
เป็นฐาน ต้นเน่าต้นอะไรเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีรากสอง
ใช่
สองที่ โอเคครับสวยมากครับผม
นี่ก็ดกครับตอนนี้
อืม อืม อันนี้เพียงอุเทนพาทัวร์สวนนะฮะโอ้ดกเต็มที่ ต้นระยะนี้แหละกำลังทำเงินได้ดี <laughs> กำกับง่ายเนาะ
มีคนดูในรายการแล้วเข้ามาชมหลายคน
อืม อ๋อเขามาชมหลายคนเนาะ
เข้ามาชมที่แปลง
เออเฮียอุเทนก็ก
ก็ไม่ได้ไม่ได้
็
ถ่ายทอดถ่ายทอดประสบการณ์แบ่งแบ่งปันกัน
ถ่ายทอดอ่าก็เป็นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ว่าอ่าถ่ายทอดวิชาความรู้ใครเข้ามา
ผมผมลงเฟซในกลุ่มทุเรียนก็มีทางใต้ครับ
อ่าทางใต้ก็มามาเที่ยวหาด้วย
สิบกว่าราย
สิบกว่ารายแล้วด้วย
โทรมาปรึกษา
อ๋อโทรมาปรึกษาเนาะ
<laughs> แล้วก็ไปซื้อที่ใต้
เออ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 
ไปซื้อสาขาใต้ครับ
ใช่ครับของเราก็มีสาขาใต้ชุมพรหลังสวนมีครับ
ก็เดี๋ยวได้ผลแล้วก็ให้เขาส่งมากินบ้าง
ครับผม <laughs> เออเพราะว่าร้านผมก็จัดส่งพวกปุ๋ยเอ้ยพวกยาเข้าทางใต้เมื่อกี้ก็ไปส่งมาเออทางใต้ทางสุราษฎร์ทางนครศรีก็มีครับเออให้เรา
ลองชิมดูทางใต้ ทางใต้โทรมาเยอะครับ
เออทางใต้ต้องมาเยอะโอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเฮียอุเทนมากครับผมให้ชมสวนสวยๆก็ใครที่อยากจะเข้ามา ดูงาน ก็ได้เลยเนาะอยู่หลัง
ได้ได้
หลังโรงเรียนวังตักใช่ไหม
ใช่วังตักซอยหนึ่ง
วังตักซอยหนึ่งนะครับเฮียอุเทนผดุงการนะครับเข้าซอยมาประมาณสักสองกิโลเมตรอ่าสุดซอยเลย เลี้ยว โค้งเข้ามาแล้วสุดซอยแล้วเลี้ยวขวา วังตักซอยหนึ่งนะครับ ขอบคุณเฮีย
โทรมาก็ได้ครับศูนย์ศูนย์แปดเก้าครับ
อ่า ครับ
ศูนย์เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งหกเก้าครับ
ครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับอ่าเป็นผู้นำบุญด้วยกันใครมี อยากศึกษาเกี่ยวกับทุเรียน อ่าอันนี้ก็จะเป็นอาจารย์อีกท่านหนึ่งแล้วก็เป็น ชาวสวนที่ว่า มีความรู้นะฮะเราก็แชร์ประสบการณ์กันทั้งทางร้านแล้วก็ชาวสวนนะฮะเพื่อช่วยกันผลักดัน ทุเรียนจันทบุรี <laughs> เนาะโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับ